มันจะมี โยมนี่สองคน แล้วมีพระรูปหนึ่งก็ข้อมูลเดียวกันกับที่พี่อัจฉริยะที่เรียกแครอทแครอทนี่แหละ
อ่าที่ฝันฝันเนี่ยนะ
ใช่
<laughs>
เขายอมรับว่ามันยากเลย
โบแมน ตาเนี่ยว่าข้อคิดของตาว่ามันยากถ้าหากว่ามันมันมีเบาะแส ตำรวจจับไปแล้วครับเออสงสัยคนนี้นะนี่ถ้าหากเป็นอย่างนี้ตำรวจจับไปแล้ว เออนี่ตำรวจต้องมากลั่นกรองอีกเออมันเป็นยังไงแต่ก่อนคนว่าคนนี้ก็เอ้ามองก่อนพลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมานี่แหละตาถึงมองว่า
ชมพู่ฟังอยู่ก็ขอให้น้องชมพู่ ไปดี ไปดี ขึ้นสวรรค์อย่ามากลัวกลัวกับคนชั่วเลยมันชั่วจุดๆมันไม่ใช่คนแล้ว
ตอนเมื่อเห็นศพน้องมันก็ช็อกแล้ว
ขอได้พบร่างน้องครับ
ตา รู้สึก น้อยใจ มันเกินไป
แต่ว่าจุดประสงค์คือ
ทั้งทั้งที่ครอบครัวเรา เอออย่างน้อยก็ขอให้ครอบครัวเรามีความสุขความเจริญอย่างนี้นะอื่นเขามาอยู่ในในบ้านเนี่ยเขาก็หูจักจิตใจกันปึ๊บ คนนั้นปากกอก ว่าผู้นี้เป็นหน้าที่ผู้นี้เป็นหน้าที่ผู้นี้เป็นหน้าที่ คนที่หูจักใจกันเบิด คนนอกเขามานิสัยเป็นยังไง ความรู้สึกความคิดความอ่านเขาเป็นยังไง คนในบ้านที่หูจักกันใจกันเบิด
ไปบอกไว้สามอย่างหนึ่งแค่
เขาเขาเขาคงจะคับแค้นใจมานาน
ไสยศาสตร์
หนังข่วยบ่โตนั่นเขาท้องกันยังไง เทเขาเลยแม่น
ไสยศาสตร์พวกบ้าแกว่าค่ะพระว่า
มันจะมี โยมนี่สองคน แล้วมีพระรูปหนึ่ง
ตกลงเป็นพระนะไม่ใช่เป็นฆราวาสนะอีกคนหนึ่ง
ก็ข้อมูลเดียวกันกับที่พี่อัจฉริยะที่เรียกแครอทแครอทนี่แหละ
อ่าที่ฝันฝันเนี่ยนะ
ใช่
สามยาบ้า
จับตัวน้องไปต่างๆนานา
หักกันหรือเปล่าแสดงว่าค้าใช่ไหม
แล้วค้าล่ะ
ค้านี่คือ ไม่ต้องใช้เงินไปซื้อยามาก่อนใช่ไหมแล้วเอามาขายแล้วเงินแม่อยู่ไหนดูสภาพแม่สิแม่มีเงินไปซื้อยามาขายเหรอ
พ่อล่ะ
พ่อตอนก่อนหน้านั้นก็ก็เคยเสพมา
ยอมรับ
ยอมรับ
อืมนานหรือยัง
ก็นานนะครับ
มีไหมเรื่องของยาเสพติด
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีนะฮะ
ยายก็ไม่เคยเห็น
ตอนย่างมาจากอำเภอกระนวนจังหวัดตำรวจนี่ชุดความสามารถชุดวิสัยของตำรวจแล้ว ก็แล้วแต่เพื่อนหรือ แล้วแต่ ทางวิถีผู้เป็นพ่อเป็นแม่
หรือพี่รู้ว่าใครเป็นคนทำอะไรกับหลานเรา
เป็นลุงเพราะมีคนเห็นประมาณว่านั่งอยู่ใกล้ๆใน ที่ศพน้องเลย
ผมไม่น่า
แปดพันเก้าพันเอาไว้ที่บ้านแล้วมันใส่ได้ทุกเครือข่ายใช่ไหม